ที่เคารพทุกท่านนะครับ การประกวดในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ ไขปริศนาเท่าที่ตามมาแล้วก็ตามเกณฑ์ตามนี้นะครับว่าให้หมู่เราจะได้นำเอาไปปรับใช้ในโอกาสต่อไปนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับวง โรงเรียนบ้านริมใต้นะครับ ถ้าดูการเทียบเสียงแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเสียงเข้ากันดีแต่ว่าการเล่นดนตรีนะ ยังมีความรู้สึกกับผมก็ยังพะวงในเรื่องของการโยกย้ายไปมามัน บางทีมันเมาหัวเหมือนกันแท้อันนี้ไปทางซ้ายอันนี้ไปทางขวานะครับผมคิดอย่างนี้ครับว่าวันนั้นเคยรู้ว่า ดนตรีมันเป็นดนตรีวิถีพุทธนะฮะมันจะแสดงออกในจักในจิตในใจและออกมาในเครื่องดนตรี สิ่งที่มันอัศจรรย์ที่สุดคือทางครับ ไม่ใช่ท่าทางนะครับ มันเป็นทางเครื่องดนตรีนะครับแต่ว่า ฟังดูแล้วเนี่ยทำนองเพลงความสนุกมีความคล่องตัวมีแต่ความไพเราะยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ฟังทำนองอย่างประสาทไหวการเล่นการหวนเพื่อจะแตกเม็ดบางทีผมดูแล้วมันซ้ำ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 อย่างนี้วนๆอยู่นะครับ แต่ว่าความคล่องตัวมีนะครับ อันนี้สำหรับวงบ้านริมใต้ภาพโดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับต่อไปว่า โรงเรียน วัดบ้านน้อยนะครับการเทียบเสียงก็อยู่ในเกณฑ์ดี ท่าทีทั้งหมดสงบเรียบร้อยดีนะครับแต่ว่าพอมันสงบเรียบร้อยดีพอพื้นฐาน ทางดนตรี มันก็มีนะพื้นฐานดี ทำนองเพลง เรียบ ลีลาเฉพาะเครื่องดนตรีมีบ้างแต่ไม่มาก นะครับ ทำให้ทำนองเพลงเนี่ยเวลาดำเนินไปมันค่อนข้างที่จะเรียบไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากได้รับการฝึกฝนต่อยอดไปในอนาคตน่าจะไปได้ไกลวงนี้นะครับเพราะพื้นฐานอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแล้วมีน้อยหนึ่งสล้อลูกสี่เนาะเวลาออกเสียงฟาของพม่ามันจะเพี้ยนนิดนึงมันจะออกมาจงแจ้งเลยนะครับภาพรวมกับอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ วงที่สามวงท่าต้นเปล่าเทียบเสียงอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าท่าทีในวงดูแล้วดูหวั่นวิตกอยู่อ่อนอาจจะขาดประสบการณ์ขึ้นมารู้สึกว่า น่าจะใจตุ้มๆต้องๆผมไม่แน่ใจจึงทำให้ว่าการบรรเลงอยู่ในกรอบของพื้นฐานยังมั่นคงเลย นะ มันเหนียวแน่นมันแค่เม็ดมันมาแตกอยู่นะมันก็ไปในทำนองที่มันเป็นพื้นๆทำให้เพลงลักษณะเพลงที่เวลาเราดำเนินไปไม่ได้เหมือนกันทุกชิ้นเลย นะครับ มันขาดสีสันบรรยากาศแห่งความรื่นรมย์และความงดงาม นะครับอันนี้สำหรับวงท่าต้นฝาว สำหรับวงที่4เลกินาเชรี เทียบเสียงอยู่ในเกณฑ์ดีมีบ้างนิดนึงนะสล้อลูกตาล ท่าทีก็ดูวันวิตกเหมือนกันคล้ายๆกันอาจจะเพราะว่าขาดประสบการณ์ นะครับพื้นฐานมีแต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะแต่ก็มีความเพียรพยายามที่จะต่อยอดบนพื้นฐานที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เลยทำให้เวลาเราต่อยอดในระดับเสียงที่มันเป็นเม็ดเป็นทางเข้าไปนะมันอัตราเสี่ยงต่อการเพี้ยนมันสูงฉะนั้นเวลาออกเพลงประสาทไหวจะหันว่ามันกบเสียงมาจากการวิ่งไปมาไปมาแกว่งไปมาของสล้อเนี่ยนะมันทำให้เสียงมันเพี้ยนไปเพี้ยนมาตรงบ้างเพี้ยนบ้างตรงบ้างเพี้ยนบ้าง นะครับ ต่อไปคิดว่าวงนี้ในอนาคตน่าจะเปล่งแสงได้งดงามแห่งวงหนึ่งในอนาคตนะครับน่าดูชมทีเดียวนะครับ สำหรับวงสุดท้ายใช่ไหมครับวงวัดลอยเคราะห์ วงนี้การเทียบเสียงจะอยู่ในเกณฑ์ดีท่าทีการบรรเลงสงบเรียบร้อย แสดงออกทางใบหน้าให้รู้สึกว่ามีความอิ่มเอิบสบายใจนะสล้อไม่มีจะยิ้มน้อยๆแสดงออกพ่อใจก็มีท่าทีที่กระจุมกระจิมนะแค่นี้มองน่ารักนะครับพื้นฐานทางดนตรีค่อนข้างดี มีเม็ดบ้างเหมาะสมกับสถานะของตัวเองนะครับคือบ่ต้องไปขย่งนักถ้าขย่งนักมันเสี่ยงนะครับมันเสี่ยงไปการที่จะผิดเพี้ยน มีตำหนินิดนึงคือเพลงปราสาทไหวตีชิงพอขึ้นมาแล้ว ตีเลย แต่ว่ามันไม่ใช่รักใหญ่ว่าเป็นอย่างเนาะเพราะว่า มันอาจจะมันเป็น2ชั้นนะครับขึ้นมาลูกตี3ชั้นนะครับภาพรวมๆก็คงจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับผลการตัดสินก็ได้อยู่ในมือเพื่อนแล้วนะครับเดี๋ยวก็รอฟังผลตัดสินคณะกรรมการ3คนเป็นเอกฉันท์นะครับเป็นเอกฉันท์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์